สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีกับดิฉันอรนิตเพชรวงศ์สิรินะคะและในวันนี้ค่ะจะนำเสนอการเขียนภาพบุคคลโดยที่คัดเอาเฉพาะบริเวณที่เป็นจุดเด่นของใบหน้ามาให้ได้ชมกันนะคะส่วนวิทยากรก็คืออาจารย์ลำพูกันสนอค่ะอาจารย์ลำพูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เตรียมภาพไว้แล้วด้วยทำไมถึงถ่ายเอาเฉพาะใบหน้ามาล่ะคะ
ค่ะ ที่ใช้ใบหน้านี้ให้มันรับกับเฟรมวงกลมที่เตรียมมานะคะ เพื่อล้อเลียนเขาให้มีลักษณะที่ จากเห็นจากโครงหน้าแล้วนะคะ จะเป็นวงรีใช่ไหมคะ แต่เราจะล้อเลียนให้เป็นทรงกลมมากขึ้นนะคะค่ะ
อาจารย์ลำพูใช้สีน้ำมันโดยเตรียมสีเขียว น้ำเงิน แดง เหลือง และขาวไว้บนผ้าใบเพื่อให้ง่ายต่อการผสมสี ก่อนใช้พู่กันแบนผสมสีที่เตรียมไว้ให้เป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วนำมาร่างเป็นโครงสร้างของใบหน้าบนผ้าใบรูปวงกลม พร้อมกับแบ่งสัดส่วนให้ปากและจมูกเป็นจุดเด่น เมื่อได้สัดส่วนของใบหน้าแล้ว อาจารย์ลำพูจึงใช้แปรงผสมสีเขียว แดง เหลือง และขาว เพื่อให้ได้สีเนื้อ ระบายเป็นสีผิวหน้าด้านซ้ายจนทั่ว พร้อมกับเพิ่มน้ำหนักความเข้มของสีขึ้นทีละน้อย จากนั้นใช้พู่กันแบนผสมให้เป็นสีน้ำตาลเข้ม เพื่อเติมคิ้ว มุมปาก และเน้นขอบตาให้ชัดเจนขึ้น จากนั้นผสมสีเทา ระบายตาขาวทั้งสองข้างก่อนเติมสีดำลูกตา และเพิ่มแววตาที่แสงสะท้อนด้วยสีขาว ที่ผสมด้วยสีของลูกตาเข้าไปด้วยเล็กน้อย ส่วนผิวหน้าด้านขวา ซึ่งเป็นด้านที่แสงกระทบ อาจารย์ลำพูใช้แปรงผสมสีให้มีความอ่อนกว่าสีผิว ป้ายลงไปโดยทิ้งทีแปรงไว้ อาจารย์ลำพูระบายริมฝีปากและลิ้นด้วยสีโทนชมพู โดยให้ริมฝีปากด้านบนเข้มกว่าด้านล่าง ก่อนใช้สีขาวผสมเพิ่มในปริมาณมาก เพื่อแทนแสงกระทบ แล้วแตะในลักษณะเป็นจุดๆที่ริมฝีปากบน พร้อมกับลากลงเป็นเส้นสั้นๆที่ริมฝีปากล่าง ตามทิศทางของกล้ามเนื้อปาก สำหรับจมูก อาจารย์ลำพูผสมให้เป็นสีเนื้อทั้งเข้มและสว่าง ป้ายบริเวณรอบปีกจมูกและสันจมูก เพื่อทำให้จมูกโด่งและนูนขึ้น จากนั้นผสมสีชมพูด้วยแปรง แล้วป้ายลงไปที่แก้มทั้งสองข้าง เพื่อทำให้แก้มดูเปล่งปลั่ง ก่อนเน้นขอบปากให้ชัดขึ้น ด้วยการป้ายเนื้อสีโทนสว่างลงไปรอบปากด้านขวา ไล่ลงมาที่บริเวณคาง แล้วทำในลักษณะเดียวกันที่รอบปากด้านซ้าย แต่ใช้สีที่มีน้ำหนักเข้มกว่า อาจารย์ลำพูเติมคิ้วทั้งสองข้างด้วยสีน้ำตาลเข้ม พร้อมกับแตะเนื้อสีทับลงไป โดยอาศัยขนพู่กันป้ายเป็นขนคิ้ว จากนั้นเติมเม็ดสิวลงไปบริเวณแก้มทั้งสองข้าง โดยใช้สีแดงเป็นหลัก
เราก็เพิ่มจุดที่แดงที่สุดลงไปค่ะแดงค้ำๆเสร็จแล้วตรงแสงเนี่ยเราก็ใช้สี แดงผสมเหลืองแล้วก็เขียวเอ่อแล้วก็ขาวนะคะแต่ว่าเน้นไปทางแดงกับขาวให้มันเป็นสีสว่างของหัวสิวค่ะบางทีแสงสุดท้ายอาจจะเป็นขาวสุดไปเลยก็ได้ค่ะบนหัวสิว
อาจารย์ลำพูเติมผมและไรผมด้วยสีน้ำตาลเข้ม ระบายรอบๆใบหน้าเล็กน้อย เพื่อทำให้ใบหน้าดูมีรูปทรงที่ชัดเจนมากขึ้น
จากภาพถ่ายภาพนี้นะคะก็นำมาสู่การสร้างงานบนเฟรมวงกลมนะคะ แต่อาจารย์ลำพูคะการที่เราจะดึงจุดเด่นออกมาเนี่ยมันมีวิธีการดึงออกมายังไงคะในแต่ละภาพ
ค่ะก็สำคัญทั้งโครงสร้างและอารมณ์ความรู้สึกในภาพนะคะ
ค่ะ
อย่างภาพนี้แววตาอาจจะแสดงอารมณ์ได้ชัดเจนที่สุด
อืม
เราก็อาจจะเน้นน้ำหล่อเลี้ยงในตาให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นสมความเป็นคนนะคะ
ค่ะโครงสร้างก็โดดเด่นนะคะเพราะว่าใบหน้าค่อนข้างกลมก็เขียนในเฟรมวงกลมนะคะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ลำพูมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เทคนิคง่ายๆแต่ไม่ควรมองข้ามวันนี้อยู่ที่การตีเนื้อสีที่ผสมกันหลายสีนะคะ โดยจะต้องตีผสมกันให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
การตีสีให้ละเอียดก็คือต้องกลับพู่กันทุกด้านนะคะแล้วก็ ให้มันกวนจนมันเรียบเสมอกันนะคะบางทีเรากะเอาก็ได้ค่ะ เนี่ยเวลาเพ้นลงไปแล้วมันจะ มันจะไม่มีฝ้าขึ้นมานะคะ แต่ในตัวอย่างที่สองถ้าสีไม่ละเอียดนะคะ มันจะทำให้เกิด ฝ้าได้นะคะ
ส่วนการผสมสีผิวของคนก็ต้องใช้สีแดงและเหลืองเป็นหลัก พร้อมเติมสีขาวด้วยเล็กน้อย และที่ขาดไม่ได้ก็คือสีเขียวนะคะ เพราะว่าสีเขียวจะช่วยทำให้สีเนื้อที่เราผสมขึ้น มีลักษณะเหมือนกับสีผิวของคน ที่เต็มไปด้วยเลือดและน้ำหล่อเลี้ยงต่างๆ ส่วนจะใช้ปริมาณสีเขียวมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้วาด ว่าอยากได้สีผิวอ่อนหรือเข้มแค่ไหน